กินอยู่ตรงขอบเตียงแล้วก็ พระเอก กินนะครับ เข้ามาแล้วก็ <laughs> มีอะไรตามมานะครับสำหรับคนที่เข้าไปดูแล้วก็จะรู้นะครับฉากนี้ เดี๋ยวถ้าสัญญาณมันไม่ดียังไงก็บอกด้วยนะครับผมจะได้ขยับ ย้ายจุด ตั้งกล้องใหม่นะครับตอนนี้อยากให้มาเห็นบรรยากาศสดๆตรงนี้ด้วย อืมครับผมโอ้อันนี้คือ ด้านในนั้นจะเป็น โรงหนังที่คนกำลังออกมาครับสำหรับรอบสิบโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ ก็ทยอยออกมา
ช่วงออกมา มีรอบช่วงเช้าช่วงอะไรกำลังออกมา
โอ้ขอบคุณสำหรับคุณรักและคิดถึงมากๆนะครับสำหรับข้อมูลสำหรับการแนะนำนะครับผมก็เองก็จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขไปเรื่อยๆนะครับเพื่อสักวันหนึ่งก็อยากจะเป็น <laughs> เป็นช่องที่ อยากจะให้ เอฟ ซี อยากให้เพื่อนๆได้มารับชมที่ช่องไทยสุรินทร์นะครับ อืมนะครับคนเยอะมากครับ เมื่อเช้านี้แวะไปที่ห้างบิ๊กซีนะก็จะมี ครอบครัวที่พาลูกหลานมาดูนะครับตัวเด็กประมาณปหนึ่งปสองนะครับมากันเป็นมากันเยอะนะครับเลยถามว่าอ้าวหนู มาดูหนังอะไรครับคายอ้อครับไม่กลัวเลยครับไม่กลัวครับผมอยากจะดูครับ ก็เด็กๆเลยคนเขาก็อยากจะดูหนังเรื่องแบบนี้เขาชอบความตื่นเต้น ไม่กลัวครับผมจะมาอยากจะดูครับ อ่าคือจากการที่สอบถาม อ่าคุณพ่อก็ พามาดูกันเลยนะครับว่าเด็กๆตัวเล็กๆก็พ่อก็ซื้อตั๋วราคาเต็มครับเพราะว่าโรงหนังจะไม่มี ราคาตั๋วเด็กนะมันก็จะมีแบบราคาเดียวกันหมดเลยเพราะนั้นเด็กกี่คนก็ไม่ได้มานั่งตักพ่อคุณพ่อเขาก็ซื้อเป็นตั๋วให้ทุกคนนั่งสบายๆ ผมจะ standby รอดู ทีมงานพระเอกนางเอกบนเวทีตรงนี้นะครับเดี๋ยว ให้ดูบรรยากาศไปตรงนี้เลยนะครับ เพลงคายอ้อครับมีน้องๆที่จังหวัดอุดรธานีครับเอาไป cover ได้เพราะมากเลยนะครับ โอ้ชื่อวงอะไรผมลืมคิดคิดชื่อไม่ออก แต่ว่าผมได้นำคลิปน้องๆไปลงอยู่ในช่องถ้าลองเลื่อนไปดูก็จะเห็นนะครับ ซึ่งน้อง cover เพลงนางคายอ้อเนี่ยเป็นเพลงนี้เลยครับ เพราะมากเลยครับแล้วเสียงดีแล้วก็การทำดนตรีก็สุดยอดเลยครับ
เสียงคายออก
ครับ
เสียงใน
หลายคนมา ซื้อตั๋วไว้เป็นรอบบ่ายครับแต่รอบนี้ก็ยังไม่เข้าไป เพราะว่ารอดูดารานักแสดงที่จะมาตรงนี้ก่อน วันนี้ไทยสุรินทร์สัญจรนั้นปกตินั้นวันอาทิตย์จะเป็นวันที่ขายดีนะครับเป็นวันที่ขายดีแล้วก็ เป็นปกติวันนี้จะขายที่ตลาดนัดคลองถมหนองคายนะครับซึ่งจะมี พี่น้องจากประเทศเพื่อนบ้านข้ามมาแล้วก็ซื้อเยอะนะครับซื้อดีด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าขายอะไรก็แล้วแต่ครับที่หนองคายวันนี้จะขายดีมากๆเพราะว่า คนจาก เวียงนะครับมาซื้อดีมากนะครับเพราะฉะนั้น ผมก็จะ ปกติแล้วจะจะเป็นวันที่จะไม่ขาดครับวันนี้แต่ว่าสำหรับวันนี้นั้น หยุดเลยครับเพื่อที่จะมาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้เห็นที่ห้างเซ็นทรัลที่นี่นะครับเพราะว่าโอกาสอย่างนี้นั้นไม่ได้มีทุกวันนะครับเพราะว่า นานๆก็จะมี คงจะมีวันนี้วันเดียวครับสำหรับบรรยากาศนี้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากวันนี้ผ่านไปก็ทางบอสคงจะไปจุดอื่นอีกครับ แต่ที่แน่ๆก็คือช่วงบ่ายครับนอกจากจากจุดนี้นะครับก็จะไปที่ บิ๊กซีอีกรอบหนึ่งครับช่วงบ่าย ครับ ในหนังหน้าตายังไงครับนอกจอก็หน้าตาเหมือนกันเลยครับ
อันนี้ช่องไหนดีแม่ช่องไหน โอ้สวัสดีช่องเพชรแสงตะวัน เจ โอ ทู ด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องครับ ฝากช่องแสงตะวัน เพชรแสง คือเนี่ยเพชรแสงตะวัน เจ โอ ทู นะครับ รักกันเลยกัน แบบเอฟนะครับ เขามาเบิ่งช่องพี่เพชรหลายๆนะครับเด้อ ผมมาให้กำลังใจ
โอ้ครับพี่น้องครับนี่ก็คนก็มา รอดูหนังแล้วก็รอดูดารานักแสดงที่แต่ละคนชื่นชอบนะครับ ก็จะรอหน้าเวทีตรงนี้กันเยอะเลยนะครับ
อ๋อ ลงแค่คลิปเดียวอยู่ แต่ว่า นะอยากได้เสื้อนี่
อ๋อปกติเขาจะมีขายอยู่
มื้อนี้มันบ่ได้มามันค่ะ ฝากนำเด้อค่ะ